สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ เจอกับคุณครูหน่อยอีกครั้งนะคะ ค่ะ คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆทำหนังสือตัวเด็กนะคะ ก่อนที่จะทำใบงานหนังสือตัว เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำสมาธิกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วชูมือขึ้นมาเลยค่ะ มือขวานะคะ มือขวาของเด็กๆชูขึ้นมาเลยค่ะ มือขวาก็เอามาจับจมูกนะคะ มือซ้ายของเด็กๆนะคะ ก็อ้อมมาจับหูตัวเอง แต่การจับจมูกอย่าไปบีบจมูกนะคะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก แล้วก็เปลี่ยนจากมือที่จับจมูกมาจับหู แล้วก็จากหูมาจับจมูก ไปอย่างช้าๆนะคะ เด็กๆทำตามครูเลยค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยน อ่า เดี๋ยวเราทำกันเลยนะคะ อ่า พร้อมนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูบอกว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะคะ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยน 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 ได้ไหมคะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งมากกันเลย อ่า เด็กๆมีสมาธิกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวมาทำหนังสือตัวเด็กกันเลยนะคะ หนังสือตัวเด็กหน้าอะไร อ่า เด็กๆเปิดไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ หน้าที่สิบห้านั่นเอง สำหรับหน้าที่สิบสี่เราทำกันแล้วเรื่องสนามเด็กเล่นนะคะ หน้าที่สิบห้าเขาให้ทำอะไร อ่า ฟังโจทย์กันก่อนนะคะ ของโปรดของฉัน อ่า วาดภาพระบายสีสิ่งที่เด็กๆชอบในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า ดูช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกนะคะ เป็นรูปอะไรคะ รูปขนมเค้กใช่ไหมคะ อ่า ขนมที่ฉันชอบ อ่า เด็กๆพูดตามครูนะคะ ขนมที่ฉันชอบ คือขนมอะไร เด็กๆชอบขนมอะไรบ้าง เด็กๆลองคิดดูนะคะ บางคนก็ชอบขนมปัง บางคนก็ชอบแซนด์วิช บางคนก็ชอบพิซซ่า เด็กๆก็วาดรูปพร้อมกับระบายสี อ่า ให้สวยงามนะคะ มาดูช่องต่อไปนะคะ ขอให้ทำอะไร ผลไม้ที่ฉันชอบ ผลไม้มีเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งส้ม แอปเปิ้ล ฝรั่งชมพู่องุ่น แตงโม แล้วเด็กๆชอบผลไม้ชนิดไหนคะ เด็กๆก็ลองคิดดูนะคะ แล้วก็วาดรูปผลไม้มาหนึ่งชนิดนะคะ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม โอเค เด็กๆมาดูงานของคุณครูนะคะ ของคุณครู คุณครูชอบขนมอะไรเอ่ย ขนมโดนัทนั่นเอง โดนัทมีรูใช่ไหมคะ คุณครูก็วาดรูปโดนัท ระบายสียังสวยงาม ส่วนผลไม้ที่คุณครูชอบ คุณครูก็ชอบสตรอเบอรี่นั่นเอง สตรอเบอรี่สีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะ น่าทานไหมคะ อ่า เด็กๆทำได้ ครูคิดว่าสวยกว่าคุณครูนะคะ โอเค สำหรับงานวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย